เราจะซื้อชีนาโขนะคะ ก็จะเป็นเลข 579 นะคะ ราคา 395 เราจะต้องเอาไปชั่งกิโลก่อนนะคะ มาที่นี่เลย 579 นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาดูการซื้อของแบบอื่นๆนะคะ เขาก็จะมีราคาบอกว่า Stück ก็คืออันละราคาอยู่ที่ 1.50 แฟรงค์นะคะ ถ้าเขามัดแบบนี้แล้วเราก็ดูตามนี้เลยนะคะ ก็มีขิงด้วยนะคะ ราคาที่ 5.50 กิโลละ แล้วก็จะมีแครอทนะ ถ้าแครอทก็ซื้อเป็นแครอทมันถูก แครอทน่ะมันถูก ถุงหนึ่งอ่ะ 2.65 นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกิโลละ 2.20 เขาก็ขายเป็นถุงอะ Stück อะ ก็คือหยิบเป็นกล่องแบบนี้ได้เลย มันก็จะบอกราคานะคะ ส้มกิโลละ 2.95 ก็ต้องเอาไปชั่งนี่ถุง เนี่ยค่ะ แล้วก็ดึง ใส่ถุงก่อนก็ได้นะคะ หรือบางอันไม่ต้องใส่ก็ได้ เราเลือกมะเขือเทศ มะเขือเทศก็แพงเหมือนกัน